ล่ะ
ครับผม
อันเทียหลังปู่ฝันอันนั้นที่พ่อสมัยมาสัมภาษณ์มันเสียดไป
อืม
แต่ว่าครั้งที่สองปู่เราบ่ฝันได้603อะนะ
ครับ เออ
ปู่ว่ามันจะเป็นอาจจะเป็นคืออัน
อืม
งวดที่ผ่านมา
ครับผม
ปู่ก็เลยอันนั้นเน้นไปที่782อันนะ
อืมแม่นครับผมอืม
นั่นล่ะ
เพราะว่า
ปู่ก็
อืม เห็นว่าอันตัวปูฝันงวดแรกนี่ตั้งแต่ตองวดนี่ เป๊ะเลยเนาะปูเนาะ อันเจ็ด
บ่ลังงวดกับฝันสองครั้งลังงวดกับฝันครั้งเดียว
อืมครับผม
ไอ้ ว่างหันนั่น คุณพุ่งเรามานั่นสัมภาษณ์ปู่ไปเท่านึงเลย
ครับผมบ่เป็นหยังปู
ปู่ก็เว้าไปเบิดแล้วนี่เหรอ
ครับบ่เป็นหยังปูงอไม่ก็ได้อันเก่าน่ะ
เว้าไม่กับปู่ก็บ่ได้เว้ายาวนี่สรุปไปซื่อ
เออ
เพราะว่าปู่สีย่อ
เออว่างหันว่างปูฝันว่างใดก็ต้องงวดมัน
โอ้อันนั้นต้องงวดนี่บ่
ครับผม
ไอ้ผู้ฝันวันที่อันเมื่อเลขออกกันละวันที่ 16
โอ้ โอ้พอได้ยังมาแลกมากกับปูกับฝันเลย
วันที่ 16ยังมาแรงมากปู่หลบฝัน
ครับอืม
เกี่ยวกับงานประเพณีบุญบั้งไฟบุญเจ็ดของอันอำเภอนี่
อืม โอ้ครับผม
บ้านนี้เพิ่นลดเชิญอันผู้ว่าราชการจังหวัดประเทศลาว
โอ้
ไอ้ เพิ่นรู้จักกับไอ้ผู้ว่าราชการ จังหวัด อำเภอนี่แหละเพิ่นก็เลยมาเปิดงานปิดงาน
ครับ อืม
บ้านนี้เพิ่นก็เลยอันไปจุด ประทัด
เออ
เลขประทัดมันหลดอัน268 กับ57
ครับ โอ
เลขประทัด268กับ57
้ 268กับ 57
อันนี้ปู่บ่ได้ก้าวยาวนะเพราะว่าปู่
ครับ
เว้าสั้นๆมีพวกย่อไปเลย เพราะว่านั่นลูกศิษย์ ปู่ขอโทษมาเบิดทุกคนแล้ว
อืมบ่เป็นหยังดอกปูอืม
โอ้
เพราะว่านั่น เขาก็บ่พอให้ผ่านเด้
ครับ
อันซุ่มมันบ่เข้าใจซุ่มมันเบิ่งคลิปบ่จบน่ะเขาเจ้าก็
อ่า
เลื่อนไปฮอดสุดท้ายมันก็ไปเห็นตั้งแต่82กับ85ตัว
ครับแม่น
เออ
เขาเจ้าบ่ฟังคำเว้าบ่ฟังละเอียด
บ่ฟังละเอียดเนาะ ครับผมอืม
บาดนี้ผู้เฒ่า แถบนี้เนี่ยเพิ่นก็ฟังรายละเอียดเพิ่นฟังแต่พอไปเพิ่นบ่เบิ่งรูปนี่หรอก
เออ
อืมครับ
เพิ่นหนูยินแต่อันนั้น740กับอันนั้น782เท่านี้
อืม ครับผมอืม
อืม
ซุ่มบ่อันนั้นซุ่มบ่ติดตามปู่นี่ สิบ่ได้ยินเลยนะเพราะว่า740ปู่ก็เว้าทุกคลิปนั่นเนาะทั้ง 3คลิป
อืม ครับ
แต่ว่าหันบ่ได้ย้ำซื่อๆ
ครับผม
อันนี้ปู่ก็บ่ได้เว้าหลายเด้อนี่
ครับผมอืม
อันนี้ว่าฝันวันที่16พอสมัยต้องเขียนว่าฝันวันที่16เนี่ย
ครับผม
268นะ
ครับผมฝันวันที่
เกี่ยวกับเรื่องงานบุญบั้งไฟ
ครับผม
โอ้ งานบุญบั้งไฟ
นี่ฝันวันที่16
เพิ่นจุดประทัดบ่ปู่
เพิ่นจุดประทัดได้268กับ57
โอ้เลขหางประทัดอ๋อเลขหางประทัด
บาดนี้วันที่17ปู่ฝันตองวันอีกเด้
ครับ
โอ้
โอ้ครับผม
อืม
ฝันต่อจากวันที่16นั่นล่ะ
อ่า
จัก
คืนที่สองหลังเลขออก
อันนี้ปู่ก็บ่ได้ว่าจักสิมันก็เป็นเลขความฝันเนาะ
ครับผมแม่นปู
ครับผม
จักมือใดสิแม่นจักมือใดวันที่ตัวใดสิแม่นหรือวันที่
<laughs> อ่า
ตัวใดสิบ่แม่นก็บ่รู้จัก
ครับ ครับ
อืม
แต่
มันเป็นความฝันเนาะปูเนาะ
วันนี้ฝันวันที่17บัดนี้ เขียนต่อไปขีดเส้นใต้นั่นโลดเขียนว่าฝันวันที่17วันที่17ผู้ที่ย่อยสั่นที่สุดเพราะว่าผู้ก็บ่อยาก
ครับผม
เว้าหลายดอก อันที่คลิปแรกๆอันนั้นที่ผู้เว้าหลายอธิบายย่านเขาเจ้าบ่เข้าใจแต่ป่านเขาเจ้ายังบ่ถืออยู่
<laughs>
เอาพี่น้อง
น้อยนักน้อยหนาตัวได้ยินเสียงปู่
เออ
ครับ
เออ
อันนี้ฝันวันที่17นะปู่
ครับ
ครับผม
ฝันว่าปู่ไป บิณฑบาตนี่ล่ะ
อืม
บาดนี้ก็ย่างไปเราเห็นรถแซงกันตำกันรถกระบะคันงามคล้ายๆรถเก๋งนี่แหละ
อืม ครับ
อืม
กระโจนลงกันสา
อืม
รถมอเตอร์ไซค์ที่ต่ำมันนะ
อืม
อืม
ไอ้มันก็เกิดอุบัติเหตุบักนั้นก็เจ็บหนักก็ดอกเลือดเต็มตัวมันพุ่นล่ะ
ครับ
เลือดเต็มตัว
อืม
เลือดเต็มตัวบักอันขับมอเตอร์ไซค์นั่นล่ะ
โอ้ครับผม
อ่า
มาในผู้อัน ย่างผ่านไปที่เรื่องเมืองเราเห็นเลขรถมอเตอร์ไซค์นะ เอียงเนาะ652
ฮะ
แต่ว่ารถไอ้ กระบะคันนั้นนะมัน พุ่งส้นลงน้ำบ่เห็นนี่หยังแต่ว่าคน อาจจะตายนั้นบ่เห็นนี่จมไป
ครับ
ครับ
ทั้งคนทั้งน้ำ
โอ
โอ้ทั้งรถ้
ครับผม
ก็มีแค่นี้แหละก็จบ
เออ
อืม
ไอ้ มันมีเลข3ชุด
ครับผม
กับเลขอัน82ตีติดตามกันเขาเจ้ายังซื้ออยู่เด้อล่ะ
ครับ
ตัวได้ปัว
อืม
ก็82อันนี้ที่ปูไปมันบอกกันเนี่ย 782
ครับ
โอ
น่ะ ก็เจ้าตามมันตามตูดไปงวดที่2อยู่เรื่อยตัวเลขปูน่ะซุ่มเคยถือน่ะ
้ หมายเลขโทรศัพท์ แม่นบ่ปัว
หมายเลขโทรศัพท์น่ะ อันซุ่มเบิงลูดจากไปน่ะไปเห็นแต่นั้นก็บ่ถือก็ซอยเรือบ่ได้
โอ้
ตัด
แม่นอีหลีล่ะปู
ตัดไอ้นี่ครับตัวเดียวกันตัวปูตัวเก่าเนาะ
เออ
ก็แล้วแต่เพิ่นสิตัดผู้บ่ได้บอกว่าตัดแต่
ตัวเก่าเนาะ
เออ
ดอกว่าอันผู้บ่ได้ให้ไปตัดตัวนั้นตัวนี้เนาะ
เออ แม่นอีหลีล่ะปูซุ่มรูดจากนี่บ่ได้เนาะปูเนาะ
ให้เพิ่นใส่มันสมองเอง บ่
อืมบ่ฟังละเอียดเนาะ
อันซุ่มถือกเลยเพิ่นว่าฟังพอสวัยนี่
เออ
ครับผม
ผู้ก็ขึ้นต้นอัน740อยู่เด้อล่ะว่าแม่อ้อยโทรมาเอาน่ะ
ครับแม่นครับปู ครับแม่น
อ่า
แม่ยายถาอันแม่ยายถาว่อนไทบ้านปู่นี่น่ะ
ครับแม่น
เออ
ครับผม
ชัดเจนขนาดอยู่แถบนี้ถือกเบิด อันซุ่มมันฟังอยู่ในคลิปนี่บ่ถือกนอกจากลูกศิษย์
เออ
อืม
ครับผมผู้นอนฟังคักๆ แต่ว่า
แม่อ้อยแล้วซื้อแต่ก้อนหมู่รถ4004 รถแล้วโทรมาก้อนหมู่กันอันนี้แบบนี้ล่ะนี่268น่ะ
เออ อ่า
ครับ
ไอ้ฝันว่าขึ้นมาที่16
ครับ
จังว่านั่นไอ้ คุณพุ่งมาเมื่อนั้นน่ะเอ้าคือฝันวันที่16ว่าซั่น
อ่า อืม
กับวันที่16มันก็ออกอันตอนบ่ายมันบ่ยามมื้อแลงปู่ก็สวดมนต์แล้วก็นอนน่ะตัวนอนแล้วก็ไปฝันน่ะตัวคือบ่นอนเบิดคืนดิ
ครับผม โอ้ เออ
ที่ปู่ย่างอ้อมวัดอยู่เพิ่นก็ว่าพระนี่คืออันย่างอ้อมวัดเพิ่นก็สิว่าตัว
เออ
เออ
ผิดปกติแล้ว
เออ
อันนี้ปู่ก็เฮ็ดงานตามปกติปู่บ่อยากเว้ามากดอก
เออ
เออ
เพราะว่าบางคนเว้าไปหลายแล้วก็
เออ
ย่านมันนั่นตีครับ
ครับผม
อ่าอ่า
เพราะว่าปู่บ่มักคนแบบนี้
เออครับผม
อืม
ปู่มักแต่แบบลูกศิษย์ปู่อยู่เงียบๆก็ดีแล้ว
อืม
ว่านี่เพิ่นก็มาหลายอยู่อัน
โอ้ลูกศิษย์เพิ่น ทยอยมาหาปู่
ก็ทยอยมาวัดก็มาอยู่เด่นก็ดีเด้อัน
โอ้
เดี๋ยวเอากาแฟมาต้อนรับมันพระก็มาต่อ
โอ้โอ้
อืม
โอ้แต่ละ
อันปู่ก็เว้ารายละเอียดคือความฝันเนี่ยปู่ช่วยฟัง
ครับ
ถ้าบ่เว้ารายละเอียดเนี่ย
อ่า
มันก็บ่รู้จักที่มาที่ไป
อืม
ครับแมนปู
จักบ่แม่นว่าเว้าสั้นๆไปแปลออกมาโลด
อืม
อืม
มันบ่แม่นว่าเฮาย่างไปแล้วตัวเลขตกเปื้อลอยมาใส่หน้าโลด
อ่า
เออแมน
มันต้องมีเรื่องคืออย่างนั้นนี่แหละผู้เกี่ยวฝันกับบุญไฟบางคนว่าผู้เว้าสั้นๆก็ได้ดอกเพราะว่าคลิปอันนึงออกไปแล้ว
เออ เออ
ไอ้ซุ่มถึงนั้นมันบ่เพิ่นบ่อยากให้เว้าหลาย
ครับ
เออ
อืม
ผู้ก็เลยเว้าสั้นๆนี่ล่ะแค่นี้ล่ะ
ย่านดัง
อืม
ไอ้เรื่องเกี่ยวกับบุญบั้งไฟก็สิแม่นบุญบั้งไฟอำเภอนี่ล่ะติ
อืม โอ้
บุญบั้งไฟ
บุญบั้งไฟเพิ่นนั่นผู้ว่าราชการจังหวัด2จังหวัดจากประเทศไทยกับประเทศลาว
ครับ
ครับ
โอ
ผม
้
บัดนี้แม่อ้อยระว่างที่ละแต่ว่าแม่อ้อยยังบ่รู้จักเด้ไอ้ตัวเลขรถมอเตอร์ไซค์นะ
ครับ
เพราะว่าเราโทรมาเอาวันที่17นี่มื้อเช้านี่
อ๋อ
คือต่องวดแล้ว
ครับ
มานี่คุณพุ่งก็
อืม
มาวันที่18บ่เหรอ
ครับ
คุณพุ่งมาวันที่18 ช่วงบ่ายนี่คน
แต่
ครับผม
เวลา
อืม
คันคุณพุ่งมาวันที่17 ช่วงยามมื้อเช้าก็บ่ได้อีกเพราะว่าผู้อัน
อืม
อืม
ที่รถชนกันมอเตอร์ไซค์ตกน้ำอีหยังนะ
ครับ
ไอ้มันเป็นคือวันที่17นี่มื้อแรกนี่เหรอ
ครับผม
ครับ
ตื่นเช้ามามันจะได้มา
ครับ
คุณพุ่งมาวันที่18ก็เลยได้2ชุดไปนี่
อืม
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 อันที่2ชุดไป ความฝันก็ตามที่ออกคลิปคุณพุ่งนั่นล่ะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
คันผู้ใดอยากรู้รายละเอียดก็ต้องติดตามคุณพุ่งเนี่ย
ครับผม
เพราะว่าผู้บ่ได้เว้ารายละเอียดถึงขนาดนั้น
ครับอืม
ก็ สรุปแล้วก็ซ้ำกันนี่แหละปู
ก็ซ้ำกันเลขชุดนี่ล่ะ
ก็ย่อๆเรียกงวดนี้ก็คือปูเอานี่แหละมันก็มีแค่นี้แหละ
แต่ว่าอัน ผู้อัน ไอ้ ก็ต้องให้มัน สมมันสายาเม็ดเดียวมันมาล่ะ
ครับผม
เออ
ไอ้อยู่ในหันมันมี3ชุดมันมา
ครับผม
อ่ะ
ผู้ก็ ยิ่งไปที่52
โอ้นี่เม็ดเดียว
52เม็ดเดียว
อืม
แต่ว่าเรื่องอันนั้นเป็นเรื่องแต่
เรื่องความฝัน
เพิ่นที่ตัดสินใจเองดอก
อ่า
ครับ
เรื่องเพิ่นที่ซื้อหรือบ่ซื้อเพิ่นบ่ซื้อ
อ่าเรียก
ก็เรื่องของเพิ่นเพราะว่า
ครับ
ตัวเลขมันก็
อ่า
ไอ้มันก็บ่คือกันเนาะ
ครับ
ไป คนพวกคนไปท้ายถ้าบางนึงก็เป็นตัวนึงไปนั่นมาล่ะ
ครับครับครับ
แม่นปูแม่นครับผม
ครับ
อืม
ปู่บ่ได้บรรยายอิหยังเพิ่นสิซื้อหรือบ่ซื้อก็อย่าไอ้ที่ผู้ใดสิไปสิมาก็เรื่องของโยม
ครับ อืมครับผม
เพราะว่าปู่ก็อยู่ตามกติเพราะว่าปู่ก็ย่างบ่ได้ปู่ก็นั่งอยู่ทั้งรถพุ่นอยากได้หยังเขาก็ถือบิลไปซื้อๆแล้วก็มาโลด
ครับผม
อ่า
ที่จริงปู่บ่ไปก็ได้ดอกอันนั้นแต่ว่าปู่อยากอันไป
อืม เปิดหูเปิดตานะปูเนาะ
เปิดหูเปิดตาผ่อนคลายสิเพราะว่าสวดแต่มนต์อะไรก็สิเป็นประสาทได้
อืม อืม
ไม่ทราบปูเม็ดเดียวครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
อืม
ปูฟันเม็ดเดียว52โทโล
อืม
แต่ว่าอันนี้คือความฝันปูก็เลยบ่บรรยายให้รายละเอียด
อ่า
ขั้นบรรยายรายละเอียดปุ๊บเขาก็ลูดคือก่อนบ่ปู
โลดคือเก่า แต่ว่าซุ่มหมดผู้เฒ่าเพิ่นนั่น ขอบอกฝากผู้มาอันไอ้ ขอขอบคุณกราบพ่อไหวเด้อที่มันอันเข้าเจ้าอันดีใจเลย
โอ้ครับผม
อ่า
โอ้ครับผมอืม
คันพ่อสวัยบ่เอ้ยอันจุดธูปมานี่ปู่ก็บ่ได้เว้า
อืม
อันนั้นขึ้นมาวันครั้งที่หนึ่งน่ะ
อืม
อื
ครับผม
ครับ
ม
เพราะว่าปู่บ่อยากเว้ามันหลายประเด็น
อืม
อืม
พอสวัยเราถามมาปู่ก็เลยว่าแทรกขึ้น
ครับ
ก็เลยขึ้นพอปากหน่อยนะ
อืมโอ้แม่นอีหลีแล้วครับ
อืม
แต่ว่ามืออันนั้น
เนาะ อืม
อัน ย้ายที่อันปู่อันนั้น เบิ่งดวงให้เราน่ะอันในความฝันนี่บ่แม่นเบิ่งดวงตัวจริงนี่
FC ทุกท่าน
ครับ
อืม
เบิ่งดวงให้เราที่เราได้740น่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็มาหาปู่มากราบปู่วันที่15แล้วบ่ถูกที่หั่นน่ะ
พี่น้อง FC ทุกท่าน
อืมครับผม
แล้วไปซื้อแต่อัน
โชคมัน ลำรวยครับพี่น้องครับ
740
ครับ
รูปแบบแนวทางปู่เม็ดเดียว
อืม
เท่านั้น
แล้วซื้อแต่สามตัว
ซื้อได้3ตัวแล้ว 2
52 ชุด
ครับผม
ตัวแล้วก็มาตัด
3ตัวก็อยู่ที่268
ครับผม
ล่างเม็ดเดียวแขนๆครับหา2พี่น้อง FC ทุกท่านไปพิจารณาเอาเนาะ หลวงปู่เป็นแนวทางได้พี่น้องได้หาโชคหาหมานครับสวัสดีงามๆครับ
ก็